100.5 MCOT News Network.
100.5 เจาะหุ้นครับผมสุเชษฐ์สุขแท้ครับวันนี้มาพร้อมกับตัวหุ้น 5 ตัว สำหรับการลงทุนนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูหุ้น 5 ตัว ไปดูว่าตลาดเป็นยังไงก่อนนะครับโอเคครับเชิญครับคุณชอครับ
ครับอย่างที่จะทราบดีนะครับตลาดก็รอเรื่องผลประชุมของเฟดนะครับก็คือของเราก็คงจะเห็นผลตอนเช้าวันที่3วันพฤหัสนี้นะครับจะรู้ว่าเฟดจะประกาศดอกเบี้ยมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ตามตัวของกราฟของดาวโจนส์เนี่ยก็มีสถานการณ์ขึ้นนำล่วงหน้าไปแล้วเหมือนกับจะเชื่อว่าตัวเฟดอาจจะประกาศดอกเบี้ยที่ ทรงๆก็คือประมาณ 0.75% นะครับอย่างก็ตามเนี่ยกราฟเทคนิคเนี่ยจะบอกในสถานการณ์ที่ว่าอะไรมันขึ้นไปแล้วแล้วตอนนี้ก็ดาวโจนส์เนี่ยถึงเป็นขาขึ้นแล้วแต่เป็นขึ้นแบบ overbought นะครับเป็น overbought ในสถานที่ว่าต้องระวังเลยเพราะเป็น overbought ทั้ง Stochastic RSI เลยนะครับดาวโจนส์ตอนนี้อยู่ใกล้แนวต้านระดับ 33,000 34,000 นะครับต้องบอกว่าจะผ่านสัก 33,000 34,000 ไปเลยเนี่ยค่อนจะยากมีความเป็นไปได้มากที่ช่วงสั้นดาวโจนส์จะมีการพักตัวระยะสั้นนะครับแต่การพักตัวระยะสั้นของดาวโจนส์เนี่ยถ้าปรับตัวขาขึ้นเนี่ย ก็คงต้อง ลงมาไม่มากนักก็คือลงมาแถว 31,700 30,800 โดยประมาณแล้วขึ้นเนี่ยจะเป็นเรื่องดีคือค่าเฉลี่ย10 วันเนี่ยนะครับถ้าเป็นงั้นได้ก็จะสวยงามจะทำให้ดาวโจนส์มีโอกาสจะพักตัวชั่วคราวและอาจจะขึ้นต่อเนื่องทั้งเดือนพฤศจิกาก็เป็นไปได้นะครับถ้ามาดูตัว SET Index เองครับ SET Index เองเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าภาพคล้ายๆกับดาวโจนส์เลยไม่ว่าดาวโจนส์เป็นอย่างไรเนี่ยตัว SET Index ก็เลียนแบบในแง่ของการพัก ปรับตัวขึ้นมาคล้ายดาวโจนส์คือสร้างฐานตัว W เสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ย SET Index เนี่ยกลับยืนเหนือค่าเฉลี่ยได้เกือบทุกเส้นแล้วตอนนี้ติดอยู่ตรงแนวต้านค่าเฉลี่ย200 วันอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆแถว1630นะครับเป็นแนวต้านใกล้ๆเลยตอนนี้ SET Index เนี่ยตอนทำคลิปตอนนี้ SET Index ที่1626โดยประมาณนะครับแนวต้านใกล้สุด630ถ้าเป็นแนวต้านปัดเศษคือ1640 1650โดยประมาณนะครับถ้าพูดถึงช่วงสั้นเนี่ย ตัว SET Index เองก็ overbought คล้ายดาวโจนส์เลยแล้วก็ภาพของ SET Index เองก็ปรับตัวขาขึ้นคล้ายดาวโจนส์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น MACD ตัดเหนือศูนย์เป็นวันที่2นะครับ เป็นขาขึ้นแต่เป็นขึ้นที่ช่วงสั้น overbought อาจจะมีชะลอตัวพักตัวเราเห็นในช่วงสั้นๆนะครับแต่ SET Index เองจุดสำคัญการพักตัวคือถ้าเป็นพักตัวขึ้นก็คงพักตัวไม่กี่วันแล้วกลับขึ้นมาใหม่ให้ดูตัวเลขใกล้ๆที่จำไม่ง่ายคือ 1,600 นะครับถ้าพักตัวแล้วไม่หลุด 1,600 แล้วสัปดาห์หน้าขึ้นต่อได้ใช้ได้เลยจะทำให้ SET Index มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นเป็นเดือนได้อย่างน้อยก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ ตัว SET Index เองจะบอกนะครับรอบนี้เนี่ยการขึ้นที่ขึ้นมาจากเรื่องของต่างชาติซึ่งที่ต่อเนื่องเป็นหลักพันล้านนะครับแล้วก็มีผลต่อเนื่องทำให้ค่าบาทของเรามีสถานการณ์ที่ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาบ้างในระดับหนึ่งนะครับการที่ค่าบาทปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยเป็นผลดีคือเรียกว่าถ้าค่าบาทแข็งค่าต่อเนื่องเมื่อไหร่สิ่งชอบเกิดขึ้นเป็นประจำหรือปกติคือเซ็ตมักจะขึ้นนะครับแล้วท้อนไปถึงเรื่องของเงินต่างชาติไหลเข้าตลาดหุ้นด้วยนะครับตอนนี้ค่าบาทที่ 37.6 นะครับ ถ้ามันมีการแข็งค่าลงมาถึงระดับ 37 ได้จะเป็นเรื่องดีมากจะทำให้เซ็ตเนี่ยสามารถขึ้นต่อไปได้ไกลระดับหนึ่งแต่ถ้าเซ็ตจะขึ้นต่อไปมากไปหา 1,700 เนี่ยค่าบาทน่าจะแข็งค่าต่ำกว่า 37 ที่เราเห็นนะครับมันจะทำให้เซ็ตมีแกลบของการขึ้นต่อไปได้อีกไกลนะครับ ถ้ามาดูตัวน้ำมันนะครับตัวน้ำมันเองนะครับถ้ามาดูน้ำมันวันนี้จะพบนะครับว่าน้ำมันเนี่ยจะมีลักษณะอย่างนี้เราเห็นคือว่า มันมีสถานการณ์เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับสร้างฐานยกสูงและมีสถานการณ์ยืนเหนือค่าเฉลี่ย10วัน25วันได้ตอนนี้กำลังพยายามทดสอบแนวต้าน75กับ200วันอยู่นะครับพูดง่ายว่าน้ำมันเบรนเนี่ยนะครับโทษฮะน้ำมันเบรนนะครับโอเคตอนนี้ดูน้ำมันเบรนอยู่น้ำมันเบรนเนี่ยต้องรอนิดนึงนะครับว่าถ้าน้ำมันเบรนจะผ่านไปได้จริงเนี่ยมันจะผ่านแนวต้านระดับ100เหรียญไปถึง105เหรียญ110เหรียญตามดับนะครับแต่รูปทรงของน้ำมันก็จะสวยงามเพราะว่ามันภาพคล้ายๆกับหัวกับไหล่หัวกลับอยู่แล้วนะครับถ้ามีสถานการณ์ขึ้นต่อเนื่องได้จะดีแต่ก็ตามน้ำมันจะมีจุดอย่างที่คล้ายกับเซตก็คือว่าระยะสั้นเนี่ย stochastic มันเริ่ม overbought บ้างแล้วนะครับทำให้ระดับแต่แถว95 90 95ถึง100เหรียญเนี่ยซึ่งใกล้ยอดเดิมอาจจะมีการชะลอตัวพักตัวบ้างแต่ก็ตามตราบใดยังไม่หลุด90เหรียญลงมาสำหรับน้ำมันเบรนเองยังถือว่าพักตัวอาจจะพักตัวขาขึ้นได้ครับ ถ้ามาดูตัวทองคำนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าตัวกลุ่มอุตสาหกรรมเลยตัวทองคำเองต้องบอกนะครับว่าสำหรับทองคำเองเนี่ยในช่วงนี้ทองคำเองก็มีการพยายามฟื้นตัวมาคล้ายกับตลาดหุ้นเหมือนกันนะครับในแง่ทองคำเองเนี่ยแต่ถือว่าฟื้นตัวช้าตลาดหุ้นทองคำเองเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาก็จริงแต่ก็ขึ้นสัตว์ที่แค่มาแตะแนวต้านค่าเฉลี่ย10วันนะครับแต่ข้อดีของมันคือเริ่มมีการของการเริ่มสร้างฐานยกสูงบ้างแล้วนะครับแต่ก็ตามการขึ้นของทองเนี่ยยังเป็นการขึ้นแบบอ่อนๆนะครับ MACD นั้นอยู่ใต้ศูนย์อยู่ตอนนี้ทองคำ spot gold ที่ 1650 โดยประมาณนะครับถ้าจะขึ้นได้ดีเนี่ยก็คงต้องพยายามขึ้นให้ผ่านแนวต้านระดับค่าเฉลี่ย25 วันแถวอย่างน้อย 1660 แล้วยืนได้นะครับมันถึงมีโอกาสที่จะเริ่มฟื้นตัวแต่ถ้าให้ชัดเลยคือให้มันไปถึงแนวต้านผ่านยอดระดับ 1674 ขึ้นไปให้ได้ถ้าผ่าน 674 ได้เราค่อยไปหวังการขึ้นไปหา ไอตัวใกล้ๆค่าเฉลี่ย 75 วันอยู่แถว 1,700 นะครับ 1,700 จะเป็นแนวต้านกรณีที่เขาปรับไปข้างด้านบน แต่ถ้าสมมติว่าเขาย่อลงล่างให้ระวังฐานล่าสุดแถว 1630 ให้ดีนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 1650 ถ้าลงต่ำกว่า 1630 เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เกิดการไหลลงแถวแถว 1617 1614 และตรง 1614 นี่แหละ จะเป็นตัวสำคัญว่าถ้าหลุดฐานนี้เมื่อไหร่เท่ากับว่าไซด์เวย์แล้ว เลือกลงต่อนั่นเองนะครับ มาดูกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกวันนี้นะครับเรามาดูกลุ่มแรกเป็นกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่มธนาคาร ถ้าเรามาดูกลุ่มธนาคารจะพบนะครับว่าธนาคารเองเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเป็นตัวที่ค่าจะดูดีมากเลยครับเพราะเพิ่งเริ่มต้นขาขึ้นไม่นานนัก MACD เพิ่งเหนือศูนย์มาอาทิตย์กว่าเองนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มตั้งตัวขึ้นมาแล้วเป็นภาพหัวไหล่หัวกลับก็จะสวยงามนะครับตอนนี้ผ่านค่าเฉลี่ยได้ทั้งหมดเกือบทุกเส้นแล้วเหลือค่าเฉลี่ยแนวต้านอีกนิดนึงคือค่าเฉลี่ย200วันตอนนี้ธนาคารอยู่ที่385นะครับแนวต้าน200วันเส้นบนอยู่ที่392โดยประมาณช่วงสั้นๆก็ต้องบอกนะครับว่ากลุ่มธนาคารเองเนี่ยถ้าขึ้นไปถึงแนวต้าน200วันแถว392เนี่ยน่าจะมีฟ้าของการเกิด overbought อยู่ตรงนั้นอาจจะมีการชะลอตัวพักตัวบ้างแต่ก็ตามการปรับตัวย่อของธนาคารแบบระยะสั้นไอ้ มีความเป็นได้สูงจะเป็นพักตัวชั่วคราวแบบขาขึ้นเพื่อขึ้นต่อซะมากกว่าครับ
วันนี้เอาหุ้นแบงก์เทพครับ แบงก์เทพนั้นระดับราคาขึ้นมาเล่นที่ระดับราคา145 บาทแล้วนะครับ Slow Sto ในแบงก์เทพเนี่ยมายืนอยู่ที่ระดับ 90 ละ เพราะนั้นตามทฤษฎีนะครับ Slow Sto ที่ 90 ขายแบงก์เทพครับ แล้วถ้าอยากซื้อแบงก์ กสิกรครับที่ระดับราคา 140 145 บาท ออกจากแบงก์เทพครับไปซื้อกสิกรแทน กสิกรวิ่งจาก Slow Sto อยู่ระดับ 40 ครับ วิ่งกลับเข้าไปที่ระดับราคา 150 160 บาท น่าจะได้ดีกว่าการถือแบงก์เทพรอบนี้ครับ ขายแบงก์เทพซื้อกสิกรครับ
ครับมาดูกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลเองนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มฟื้นตัวมาแล้วนะครับจากเดิมทีที่ปรับตัวย่อลงมาใกล้กับแนวรับค่าเฉลี่ย75 วันตอนนี้พลิกกลับขึ้นมายืนเหนือค่าเฉลี่ย10 วัน 25 วันได้แล้วแต่ก็ตามถึงตีกลับขึ้นมานะครับแต่ก็ตามก็ยังมีสถานการณ์ที่มีการชะลอตัวแบบทรงๆนะครับหลังที่ขึ้นไปชนผ่านไปชนใกล้ๆแนวต้านระดับ 7,400 แล้วไม่ผ่านแล้วก็ย่อลงมาตอนนี้ที่อยู่ประมาณ 7,399 โดยประมาณนะครับยังคงยืนเหนือค่าเฉลี่ย ทุกเส้นได้นะครับแต่ก็ตามก็ตรงแนวรับระดับนี้เป็นระดับที่ต้องระวังนิดนึงว่า ถ้าทรงๆแล้วขึ้นต่อถือว่าดีทรงๆแล้วผ่าน 7,450 ขึ้นไปได้ถือว่าดีแต่ถ้าทรงๆแล้วเกิดร่วง ต่ำกว่า 7,300 ลงมาเนี่ยอันนั้นไม่สวยแน่เพราะว่าถ้าว่ามันจะย่อลงหาแนวรับระดับ 75 วันด้านล่างแถว 7,150 อีกครั้งนะครับ
วันนี้เอาหุ้นบางกอกเชนครับ BCH เอาหมายเพื่อนักลงทุนพิจารณานะครับบางกอกเชนนั้นขึ้นมาถึงระดับราคา 18 บาท 90 ประมาณ 19 บาทละ Slow Sto นั้นขึ้นมาที่ระดับราคา 80 แล้วฮะ เพราะนั้นในตัวบางกอกเชนเนี่ยแม้ว่าราคาเป้าหมายจะอยู่ที่ 20-21 บาทก็ตามเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ย Slow Sto ค่อนข้างแพง ขายในตัวของบางกอกเชนนะครับไปซื้อบำรุงราษฎร์ครับ Slow Sto ค่อนข้างต่ำระดับราคาเป้าหมาย 250 บาทครับเพราะนั้นตัวบางกอกเชนขายซื้อบำรุงราษฎร์แทนครับ
ครับมาดูกลุ่มขนส่งนะครับขนส่งเองตอนนี้ก็ถือว่าดูดีนะครับหลังจากที่ เคยปรับตัวเป็นขาลงให้เราเห็นนะสุดท้ายเนี่ยพอเริ่มจากหลังจากปลายเดือนตุลามาก็เริ่มเป็นขาขึ้นอีกครั้งนะครับตอนนี้กลับมาอยู่เหนือค่าเฉลี่ย10 วัน 25 วัน 70 วันได้แล้วนะครับ MC อยู่เหนือศูนย์เรียบร้อยแต่ช่วงสั้นๆเนี่ยก็เป็นภาพคล้ายเซตคือมีภาวะของการที่ over ระยะสั้นนะครับทำให้ช่วงสั้นๆเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่ 370 เริ่ม over ระยะสั้นแล้วโอกาสที่จะผ่านแนวต้านยอดเดิมแถว 375 ไปเลยในทีเดียวค่อนจะยากมีความไม่ได้มากช่วงสั้นเนี่ยกลุ่มขนส่งเนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวพักตัวบ้างแต่การปรับตัวแบบขาขึ้นก็น่าจะปรับไม่มากนักนะครับก็คือลงมาแถว 365 หรือแย่สุดก็คือไม่หลุด 360 แล้วขึ้นต่อก็ใช้ได้
วันนี้เอาหุ้นบินเบมฮะ BEM เบม รถไฟฟ้าใต้ดิน นะครับ Slow Sto ของรถไฟฟ้าใต้ดินนะตอนนี้เนี่ยหักหัวลงแล้วนะครับที่ระดับราคา 9.30 บาทเริ่มหักหัวลงแล้วเพราะนั้นในตัวเบมระมัดระวังฮะยังไม่ได้สามารถไปเป้าหมาย 10 บาทได้จะเป็นลักษณะการอ่อนตัวถ้าอยากจะซื้อกลับ ขายแล้วอยากซื้อกลับ 9 บาทครับแต่ถ้าเปลี่ยนตัวไปซื้อ BTS ครับระดับราคา 8 บาทกว่าเนี่ยน่าสนใจในตัว BTS น่าจะ rebound เบมน่าจะลงครับผม
ครับมาดูกลุ่มพลังงานนะครับพลังงานเองก็ขึ้นแบบสวยงามนะครับกลับมายืนขาขึ้นแบบพ้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นแล้วครับมีซีเหนือศูนย์เป็นวันที่2นะครับแต่ช่วงสั้นๆก็ต้องบอกเลยครับว่าคล้ายๆกับเซตเลยเพราะว่าโอเวอร์ระยะสั้นนะครับที่ต้องระวังว่าณตอนนี้เนี่ย 25,400 กว่าๆเนี่ยโอกาสที่จะผ่านยอดเก่าแถวๆใกล้ 26,000 ในทีเดียวค่อนข้างจะยากมีความเป็นไปได้มากนะครับว่าจะย่อตัวทำเป็นภาพเป็นอันนี้ตอนนี้เป็นถ้วยหงายอยู่นะครับอาจจะสร้างตัวเป็นไม่ผ่าน 26,000 แล้วย่อตัวเป็นหูถ้วยแล้วค่อยขึ้นหรือจะมองว่าอาจจะเกิดภาวะของหัวกับไหลหัวกลับด้วยนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าย่อตัวมาประมาณสัปดาห์หน้าถ้าย่อเสร็จแล้วย่อไม่มากนักแล้วขึ้นต่อถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในแง่ของการสะสมหุ้นนะครับในการลงเนี่ยต้องบอกนะครับว่าถ้าลงสวยงามๆเนี่ยระดับแถว 25,000 24,500 ไม่ควรจะหลุดใต้2แนวนี้ลงมานะครับ
วันนี้เอาหุ้นบีกิมมาครับเป็นหุ้นไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับบีกิมนั้นปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาจากระดับราคา30บาทครับตอนนี้มาเล่นที่ระดับราคา35เป้าหมาย36บาทครับ slow sto อยู่ระดับ80เป้าหมายวันนี้เนี่ยมีแต่หุ้นที่ slow sto แพงเพราะนั้นขายบีกิมครับเข้าบ้านปูพาวเวอร์ครับ BPP นะครับราคาบ้านปูพาวเวอร์ยังมีแนวโน้มไปต่อได้ขายบีกิมเข้าบ้านปูพาวเวอร์ครับ
ครับมาดูกลุ่มค้าปลีกนะครับ commerce นะครับตัวค้าปลีก commerce ต้องบอกนะครับว่ารูปทรงก็จะคล้ายกันกับไอ้กลุ่มที่ฟื้นตัวตามเซ็ตหมดเลยนะครับเพราะว่ามีสถานการณ์ที่ฟื้นตัวขาขึ้นอย่างชัดเจนมากคือผ่านค่าเฉลี่ย10 25 75 วันได้แล้วแต่ตอนนี้ก็ไป overbought ใกล้แนวต้านค่าเฉลี่ย200 วันพอดีก็ใกล้ 36,500 ใกล้ยอดเดิมด้วยนะครับตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่มีความเป็นไปได้มากที่จะการพักตัวก่อนแต่พักตัวแบบขาขึ้นเนี่ยคงจะปรับตัวไม่มากนักสัปดาห์หน้าก็น่าจะพักตัวเสร็จแล้วขึ้นมาให้เราเห็นอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะยิ่งแนวรับสำคัญคือ 35,500 35,000 หรือแย่สุดเนี่ยไม่ควรจะหลุดใต้ 34,500 ลงมาสำหรับตัว commerce หรือค้าปลีกครับ
วันนี้เอาหุ้น BJC ครับ Berry Yuker นะครับวันนี้ Slow Store นั้นหักหัวลงมาแล้วครับเรียบร้อยนะครับเพราะนั้นที่ระดับราคา33บาท50อาจจะยืนอยู่ไม่ได้จุดรับที่สำคัญ31บาทครับ ถ้าเปลี่ยนตัวหุ้นจาก Berry Yuker หุ้นนี้น่าสนใจคือ Global ฮะ นะน้ำท่วมบ้าน Global น่าจะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแล้วครับเป้าหมาย Global 18บาท20บาทนะครับเพราะนั้นขาย Berry Yuker ครับเข้า Global ครับ5หุ้นตัวนี้มี5หุ้นขายกับ5หุ้นซื้อนะครับลองพิจารณาดูว่า ผมคิดว่าแนวโน้มระยะตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปตลาดจะดีนะครับเพราะนั้นหาหุ้นซื้อถือนะฮะไม่ว่าจะเป็นในหุ้นของตัวกสิกรไทย Global นะบ้านปูพาวเวอร์นะครับหรือตัว โรงพยาบาลตัวอื่นนะครับเป็นหน้าที่จะสนใจครับวันนี้ผมสุเชษฐ์ สุขแท้ครับ
ผมช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฎ์ครับ
100.5 เจาะหุ้นขอให้เพื่อนนักลงทุนติดตามนะครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลื่นข่าว 100.5 100.5 MCOT News Network.